โอ้โห เราหล่นไปอยู่โซนแดงครับ ตอนนี้ประกาศไว้ก่อนเลยครับ เราอยู่หล่นไปอยู่โซนแดงเป็นที่เรียบร้อย จำนวนเซตเป็นรองนะครับ จำนวนเซตเป็นรอง เราล่วงโซนแดงนะครับ โอ้โห เป็นข่าวที่ไม่ค่อยสู้จะดีสักเท่าไหร่ครับ ตอนนี้ฟ้าลิขิตไม่ได้แล้วครับ ขึ้นมาครับ รันคะแนนแบบเรียลไทม์ตอนนี้ไทยล่วงโซนแดงครับ สาเหตุสำคัญก็คือการที่เกาหลีได้เซตที่สองครับ ทำให้เก็บขึ้นมาเป็นหนึ่งแต้มครับ คือ สิบเอ็ด เกม ชนะหนึ่ง แพ้สิบเหมือนเดิม แต่สิ่งที่เกาหลีได้เปรียบก็คือจำนวนเซตที่เหนือกว่าไทยครับ โอ้โห เท่ากับว่าเกมนัดสุดท้ายเนี่ย ต้องยังไงอะ ต้องชนะแคนาดาครับ อันนี้ก็ไม่ใช่ข่าวดีนะ แต่ก็อย่างน้อยก็ยังเป็นข่าวดีที่เกาหลีอะไม่ได้ match win ถ้าได้ match win สองเกมอะไทยร่วงแน่นอน ผมพูดได้เลย คุยกับคุณนิกธีทวัฒน์ครับ ตอนนี้ อ่า สวัสดีครับคุณนิกครับ กับสถานการณ์ชะตาขาดของสาวไทยเรา
สวัสดีครับ
หลังผลการแข่งขันของเกาหลีครับ ได้สองเซต
อืม
หนึ่งแต้มจากบัลแกเรียเกือบชนะด้วยซ้ำ เกิดอะไรขึ้นครับคุณธีทวัฒน์สถานการณ์ตอนนี้
ก็ ก็ ก็ผมบอกตั้งแต่เมื่อเช้าหลังจากจบเกมระหว่างไทยกับโดมินิกันไปแล้วว่า วันนี้จะเป็นตายร้ายดียังไงอะเราในสองเกมสุดท้ายอะถ้าเราจะรอดอะในชนิดที่เรียกว่าแย่ที่สุดคือผลการแข่งขันของเรากับเกาหลีอะต้องเหมือนกันห้ามให้เกาหลีดีกว่า
อืม อืม
คือเมื่อเช้าเราเราไม่ได้เซตจากโดมินิกันวันนี้แย่ที่สุดคือเกาหลีสามารถได้บัลแกเรียเซตเดียว แต่กลายเป็นว่าเขาเทรนของเกมจริงๆ
อืม
สองศูนย์ ทางบัลแกเรียออกนำน่าจะจบ สามศูนย์ ได้นะพี่แชมป์นะ แต่กลายเป็นว่าเกาหลีก็ก็ก็สู้ขาดใจมากๆนะ ก็ต้องชื่นชมเขาเหมือนกันเนาะว่า
โอ้โฮ เขาเล่นดี
เขาเองเขาก็
เขาทุ่มเท
เขาก็พยายามที่จะหาจุด
ใช่
turning point ของเกม พยายามที่จะกลับเข้าสู่เกม แล้วก็พยายามที่จะทำทุกอย่างอ่ะเพื่อไปทีละ step step แรกคือเอาเซตมาก่อน เพื่อสร้างบรรยากาศให้ให้บรรยากาศของเกมมันมาอยู่ที่ฝั่งเขา step ที่สองคือเอาแต้มมาให้ได้ก่อนแต้มแรกยังไม่ต้องมองถึงชนะ
อืม
แล้วเขาก็เซตที่สี่ก็สูสีเจียนไปเจียนอยู่มา
อืม
มีจังหวะที่เขาเองทั้งขึ้นไปนำจังหวะที่เขาเองโดนบัลแกเรียแซงขึ้นไปนำแต่สุดท้ายเขาก็ทำได้ แล้วผมมีความรู้สึกว่าบัลแกเรียก็แหม <laughs> เซตพอพอเซตสี่นี่ไม่ได้เน้นมากเหมือนช่วงสองเซตแรกนะบางลงไปนิดนึงอ่ะเออเกมบุกบางไปนิดนึงแผ่วไปนิดนึงนะฮะก็เกาหลีได้ในสิ่งที่ต้องการเราจะเห็นได้เลยว่าตอนที่เกาหลีได้เซตที่สี่เนี่ยบรรยากาศของผู้เล่นสำรองบรรยากาศของโค้ชมันผ่อนคลายเยอะเลยนะเออ
บางบางเยอะนิก
มันมัน
บางบางไปเยอะ
ผ่อนเคยผ่อนคลายผ่อนคลายเยอะเลยอ่ะช่วงที่เกาหลีได้เซตที่สี่อ่ะคือคือมันเหมือนภารกิจของเขาสำเร็จไปแล้วในวันนี้ประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ อืม
มันเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือเก็บแมตช์นะครับก็โอเคเซตสุดท้ายถ้าไปถึงยี่สิบห้าก็ไม่แน่นะครับก็โชคดีที่ที่มันมันจบแค่สิบห้าแล้วโอ้โหแต่ก็เผชิญหน้ากับตั้งสาม
อืม
match point ก็ยังเซฟมาได้ทั้งสองนะเออ
ใช่
นะฮะก็ก็
คือ ก็คือเกาหลีวันเนี้ย วันเนี้ยสู้จริง อันนี้ต้องยอมรับนะว่าคาแรกเตอร์เขาก็ไม่เหมาะกับการตกชั้นเหมือนกันนะ
ครับ
ถ้าพูดจริงๆอะก็ถ้าเขา
แต่ก็ดู
หรือไง
ดู รูปแบบดูวิธีสไตล์การเล่นก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะเกาหลีเกาหลีก็ก็พยายามที่จะ เอ่อยกบอลโครงสร้างสู้อะแล้วก็รู้แหละว่าสู้ยากแต่ก็ ก็ไม่ไม่พยายามเล่นให้ซับซ้อนอ่ะพี่แชมป์ไม่ได้มีสูตรอะไรเยอะเยอะแยะมากมายก็พยายามพยายามสู้คือเหมือนเอาใจเข้าไปสู้แทนนะคือบอลโครงสร้างของเกาหลีสวยบ้างไม่สวยบ้างก็พยายามใส่
อ่า
เต็มพยายามที่จะเล่นกับบล็อก ของคู่แข่งที่สูงใหญ่กว่าแต่บังเอิญว่า
อ่า
ว่าวันนี้เขาเองเขาก็ เขาก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ถือว่าเขาทำได้นะครับแล้วเราก็เป็นจังหวะที่เขาเขารอมานานนะครับจาก ตั้งแต่จบสนามแรกเนี่ยที่เขาตามหลังเรามาตลอดเนี่ยวันนี้เป็นการเอ่อขึ้นมานำเราเป็นครั้งแรกในทัวร์นาเมนต์นี้เลยนะแล้วดันมาขึ้นนำ ในอันดับตารางคะแนนที่ถูกช่วงถูกเวลาซะอีกมันเหลือแค่นัดเดียวก็ตอนนี้ก็เป็นนัดสุดท้ายคือตอนนี้แผนการของเราตอนนี้เนี่ยคือแต้มเท่ากันเซตเราเป็นรองเขานะครับเดี๋ยวไปหากันเอาเองแต่ว่าดูด้วยตาเปล่าก็รู้แล้วเพราะว่าเขาสิบเอ็ดเสียสามสองเราเราเก้าเสียสามสิบเอ็ดยังไงมันก็เป็นรองอยู่นิดนึงนะฮะแคนาดาจะมีเกมกับสหรัฐเราก็ตีไปว่าแคนาดาอาจจะแพ้
อืม อืม
ศูนย์สาม หรือ หนึ่งสาม นะครับตอนนี้มีสองทางคือ
อืม
ในนัดสุดท้ายเนี่ย เอ่อไทยชนะแคนาดา สามศูนย์ สามหนึ่ง เอาตัวเองรอดไปแล้วแล้วแล้วบีบให้แคนาดาลงมาต่ำกว่าเราให้ได้นะครับแล้วก็อีกทางนึงก็
อืม
ก็ผลการแข่งขันของคู่เกาหลีกับฝรั่งเศสก็ยังยังต้องลุ้นอยู่แต่ตอนนี้ชะตากรรมมาคือเกาหลีสามารถกำหนดชะตาชีวิตตัวเองได้นะครับส่วนไทยเองไทยเองเนี่ยมีโควต้าถ้าถ้าจะวัดโดยตรงกับแคนาดาก็มีโควต้าให้เสียแคนาดาแค่แค่เพียงเซตเดียวเสียสองเซตเราก็สู้เขาไม่ได้อยู่ดีถ้าจะวัดกับแคนาดานะอันนี้หมายถึงถ้าวัดกับแคนาดาโดยตรงนะแต่ว่าถ้า
ใช่ ใช่ อ่า
ถ้าเราสามารถเก็บ สามสอง จากจากแคนาดาได้มันก็เดี๋ยวต้องไปว่ากันอีกทีเพราะว่าเกาหลีกับฝรั่งเศสจะจบก่อนเราตอนนี้สถานการณ์วิกฤตแล้วก็คุกคักมาก อืมนะครับ
คือตอนนี้ถ้าพูดถึงโมเมนตัมอ่ะ ดีสุดคือแคนาดา
อืมก็ก็
รองลงมาคือเกาหลี
คือก็ไม่รู้เหมือนกันว่าว่าว่าจะยังไงคือมันมันก็โชคดีตรงที่มันไม่ต้องแข่งพร้อมกันแล้วเราจะเป็นคู่ปิดท้ายของของของ Nations League ปีนี้หรือเปล่าเดี๋ยวผมดูนิดนึงนะฮะ
เกือบเกือบรองมั้งรองท้าย รองสุดท้ายมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ
รองสุดท้ายใช่ไหม
ใช่ เราแข่งตีสาม
นะฮะเอ่อเราแข่งตีสามอ่ะคู่ปิดสนามคู่ปิด วี เอ็น แอล ฤดูกาลปกติคือจีนกับสหรัฐตอนเจ็ดโมงเช้าซึ่งเกาหลีเองเนี่ยเจอกับฝรั่งเศสจะจบตั้งแต่ อู้เกาหลีฝรั่งเศสนี่เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็รู้ผลแล้วนะครับ
เก้าโมงเก้าโมงรู้รู้รู้เร็วเลยเก้าโมงเช้ารู้แล้วเออประมาณสิบเอ็ดโมงรู้แล้ว
เก้าโมงกว่า โอ้ เอาละเอาละงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้มาพรุ่งนี้หลังจบคู่นี้มาคุยกันต่อได้ว่าว่าเราจะเดินยังไงถ้าเกาหลีเขาปิดฝรั่งเศสสามศูนย์ สามหนึ่งจบเลยไม่ต้องยุ่งกับเขาเลยจบเลย
ใช่ ใช่เพราะว่าเหมือนที่ผมบอกไว้ไงว่าเกมกับโดมินิกันเมื่อเช้าอ่ะคือโมเมนตัมของเรา
จบ อืม
ถ้าเราอย่างอย่างน้อยชนะมาก่อน
ครับ
เราก็จะแบบโอเค เราจะขู่เขาได้ แต่พอเราทิ้งเกมกับโดมินิกันไปเนี่ย ตอนนี้เราต้องทนดูเกาหลีสองเกม แล้วเกาหลีเข้าเป้าแล้วก็หนึ่งเกมนะ
ใช่
ผมว่าเข้าเป้านะ
โอ้โห แล้วแม่งแม่งทรมานทรมานไปเหมือนกันนะเกาหลีจบพรุ่งนี้เที่ยงเรานี่ต้องใช้เวลาอีก
อืม ตีสามอ่ะ
ประมาณเกือบเกือบเกือบยี่เกือบยี่สิบกว่าชั่วโมงอะกว่าจะรู้ว่าจะเป็นยังไงต่ออะพี่แชมป์มันรอทรมานเหมือนกันนะ
ใช่ ใช่ ใช่
เออนะฮะ
อันนี้เอา เอา เอาเงื่อนไขเบื้องต้นก่อนนิก ในกรณีที่ไทยจะรอด
ครับ
มันต้องเข้า solution ไหนบ้าง
คือคือตอนนี้เลยขั้นแรกคือลุ้นผลคู่เกาหลีถ้าเกาหลีสามารถชนะฝรั่งเศส สามศูนย์ สามหนึ่ง ปล่อยไปเลยไม่ต้องไปยุ่งเกาหลีแล้วเกาหลีจะจบการแข่งขันอย่างเป็นทางการในการการันตีรอดตกชั้น
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าผลการแข่งขันของคู่เรากับแคนาดาจะจบยังไงแต่ถ้าเกาหลีสามารถชนะฝรั่งเศส สามสอง เราก็ยังสามารถที่จะเอาชนะแคนาดา สามศูนย์ สามหนึ่ง เพื่อให้ตัวเองรอดได้แต่อย่างไรก็ตามผลของคู่แคนาดากับสหรัฐเราก็ยังต้องรอคำตอบอยู่เหมือนกันแต่ตอนนี้ให้เราจินตนาการไปว่าแคนาดาอาจจะแพ้
ใช่
ศูนย์สาม หรือ หนึ่งสาม ไปก่อนเข้าข้างตัวเองไปก่อนแต่ถ้าแคนาดาสามารถไปได้ถึงสองต่อสามเซตอันนี้ก็เรียกได้ว่าแทบจะตัดแคนาดาออกไปได้อีกทีเหมือนกันเพราะว่าเซตได้ยังไงเราเราเราสู้แคนาดาไม่มีทางได้อยู่แล้วคือตอนนี้ลุ้นลุ้นลุ้นสองขยักแล้วนะครับคุณผู้ชมไม่ไม่ใช่ขยักเดียวเพราะว่าถ้าแคนาดาไปถึงอเมริกาห้าเซตอาจจะแพ้แต่จะขึ้นเป็นแปดคะแนนแล้วเซตได้จะเป็นสิบหกเซตเสียจะเป็นสามสิบเอ็ดโอ้ซึ่งเซตได้กินเราไปเจ็ดเซตมันมันไม่ทันอยู่แล้วถูกไหมฮะ
อืมอืม อืม อืมอืม
อืมเพราะฉะนั้นเอานี้นะคุณผู้ชมขั้นแรกนะครับที่จะต้องนั่งลุ้นกันต่อในวันนี้คือคู่อื่นด้านบนด้านกลางปล่อยไปเลยเราลุ้นแค่สองคู่คือคู่ของเอ่อทางด้านสหรัฐกับแคนาดาที่จะเล่นกันพรุ่งนี้เช้ามืดนะครับซึ่งเราจะได้พักในในในวันนี้ถูกไหมฮะพี่แชมป์นะครับ
ใช่
ก็ลุ้นให้แคนาดาแพ้อเมริกา ศูนย์สาม หรือ หนึ่งสาม เพื่อดึงแคนาดามาร่วมหัวจมท้ายกับเราก่อนในในเกมสุดท้ายนะครับแต่ถ้าแคนาดาชนะสหรัฐจบเลยนะครับจบเลยถ้าแคนาดาชนะ
แล้วแล้ว แล้ว time timing แม่งได้นะ คือแคนาดาแข่งกับอเมริกา
อืม
เจ็ดโมงครึ่ง
อืมลุ้นเกาหลีต่อ
ลุ้นเกาหลีต่อ เก้าโมง คือ timing มันเป๊ะมาก
คือคือผม คือคือผมไล่เรียงอย่างนี้นะครับถ้ามันไม่เข้าทางเราเลยสักอย่างเดียวหมายความว่าแคนาดาชนะทางด้านของสหรัฐจะสามสอง สามหนึ่ง สามศูนย์ก็ตามแคนาดาตีตั๋วจบแล้วยิ่งไปกว่านั้นถ้าซ้ำร้ายไปกว่านั้นถ้าเกาหลีใต้ดันผีเข้าชนะฝรั่งเศส สามศูนย์ หรือ สามหนึ่ง จบครับ
อันนี้คือเงื่อนไขหนึ่งที่เราตกเลย
ไม่ต้องลุ้น
คือเราตกเลยเกาหลีชนะแคนาดาชนะอันนี้คือตก
ตกทันทีตก ร้อยเปอร์เซ็นต์เกาหลีชนะเกาหลีเกาหลี สามสอง ยังพอทนถ้ามันมันยังเปิดช่องมันยังเปิดช่องให้เราอยู่แต่ถ้าเกาแต่ถ้าแคนาดาชนะสหรัฐไม่ว่าจะสกอร์อะไรก็ตามเกาหลีชนะฝรั่งเศส สามศูนย์ หรือ สามหนึ่ง ตกชั้นครับอย่างเป็นทางการ
อัน อันนี้ อันนี้คือ คือเงื่อนไขคือไทยตกร้อย เงื่อนไขนี้กับพรุ่งนี้ที่จะเกิดขึ้น
ตกร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไม่ ไม่ต้องไม่ต้องรอลุ้นผลคู่ไทยแคนาดาเลยอันนี้คือเงื่อนไขแรกที่ไทยตกชั้น
ใช่
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เงื่อนไขการเชียร์ที่สองลุ้นให้ทางด้านของแคนาดาแพ้สหรัฐ
อ่า
ศูนย์สาม และ หนึ่งสาม ย้ายเข้าไปถึงห้าเซตนะครับเพื่อที่จะบีบให้เขาวันที่เจอกับเรายังทำให้เรายังมีความหมายอยู่ในการเจอกับเขาโดยตรงนะครับอ่าเขาเขาจะแต้มขยับแต้มเขาจะยังอยู่ที่เจ็ดนะฮะแล้วก็จะทำให้เราสามารถชนะเขา
อืม
สามศูนย์ หรือ สามหนึ่ง เราจะแซงเขาเข้าไปอันนี้เงื่อนไขเราตัวตัวตัวแคนาดาก่อนนะตัวตัวแคนาดาก่อนไม่ได้พูดถึงเกาหลีนะครับ
อืม อืม
เงื่อนไขต่อมา เกาหลีใต้ดวลกับฝรั่งเศส ถ้าตอนนี้เกาหลีใต้สามารถชนะฝรั่งเศสได้ สามศูนย์ หรือ สามหนึ่ง
อืม
จบครับเราไม่มีทางไล่เกาหลีใต้ทันด้วยเซตได้ที่ยังไงเขาทิ้งเราขาดแน่นอนนะครับแต้มก็แต้มแต้มเราทำให้เต็มที่ก็คือเท่าเขาเพราะฉะนั้นส่งใจเชียร์ฝรั่งเศสให้เหมือนที่ส่งใจเชียร์บัลแกเรียวันนี้อีกวันหนึ่งให้ให้ฝรั่งเศสหยุดเกาหลีใต้เอาไว้นะครับให้ฝรั่งเศสหยุดเกาหลีใต้เอาไว้ถ้าฝรั่งเศสชนะเกาหลีใต้
อืมอืม
สามศูนย์ เอ่อ เดี๋ยวขอหานิดนึงนะฮะผมขอหานิดนึง ถ้าเกาหลีใต้ชนะ ฝรั่งเศส สามศูนย์
ครับ
นะฮะสิบเอ็ดหารสามสิบห้า จะเป็น สามจุดหนึ่ง นะครับ แล้ว
อืม
เราอ๋อโอเคมันก็ไม่ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับเออถ้าถ้าเกาหลีใต้เขาแพ้แพ้ฝรั่งเศส สามศูนย์ สามหนึ่ง เราก็ขอเล่นกับแคนาดาห้าเซตก็น่าจะพอ นะครับอืมเราก็ขอเล่นกับแคนาดาห้าเซต
อืม อืมคือคือคือบอกแบบเนี้ย คือพอวันเนี้ย พอเกาหลีได้ สอง สอง เซต เราอยู่เฉยไม่ได้
นะ
เพราะปกติถ้าวันนี้ ถ้าสมมติวันนี้เกาหลีแพ้ สามหนึ่ง เงี้ย โอเค เรายังอยู่นิ่งๆได้ ไม่ ไม่ ไม่รู้ร้อนรู้หนาวได้ แต่ตอนเนี้ย เราต้อง action นะ
อืม
เราต้องมีแรง action ในการสู้อ่ะ เออ อื้อหือ ถือว่าเป็นการ ถ้าเงื่อนไขไทยเข้ารอบ เอ้ย ไทยไม่ ไทยรอดก็คือ
ชนะเอาตัวคือยังไงยังไงตอนนี้บังคับให้เราต้องชนะครับคือ
อ่า แค่นี้ เออเออใช่ใช่
คือถ้าเราแพ้แพ้แพ้แคนาดาตก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าผลของคู่เกาหลีหรือคู่แคนาดากับสหรัฐจะเป็นยังไงก็ตามถ้าเราแพ้ก็ตกครับตอนนี้ไม่มีเงื่อนไขที่จะให้เรามาเล่นเพื่อแพ้แล้วลุ้นให้ลุ้นลุ้นให้ทีมอื่นแพ้แล้ว
นิ่งเออ ใช่ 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 เพราะว่าพอวันนี้เกาหลีได้
อืม
ห้า เซตเนี่ย มันไม่มีเงื่อนไขที่เราจะมาแบบ
ไม่มีแล้วครับไม่มีแล้วครับ
อ่าพอเป็นทองไม่รู้ร้อนไม่ได้แล้ว อันเนี้ยชัดเจนมาก
อาจจะมีอีกเงื่อนไขหนึ่งคือเกาหลีต้องแพ้ฝรั่งเศสศูนย์
นะครับนะ
สาม หนึ่ง สามแล้วเราเล่นแคนาดาให้ได้สองเซตอ่ะห้าเซตอ่ะอันนี้ก็แต้มจะแซง อืม
อืม อืมเออเออใช่
แต่มัน
ใช่
อืมนะฮะ <laughs> มันโอ้ย
แต่ก็ไม่รู้ไม่ ไม่รู้ ไม่รู้เป็นไง
คือคือชุลมุนชุลเกมากฮะตอนนี้คือมันมัน โอ้เรียกได้ว่าเป็นสถานการณ์ที่เราไม่เคยประสบพบเจอเลยนะครับคือผมรู้สึกว่าปีสองพันยี่สิบเอ็ดที่เราที่เรา เราจบอันดับรองสุดท้ายเรายังสถานการณ์ดีกว่านี้นะปีโควิดนะฮะแม้กระทั่งปีปีที่แล้วในยุคของโค้ชยะเรายังไม่ลำบากขนาดนี้เลยนะ
อืม อืม ใช่ใช่
ว่า <laughs> ปีนี้จะจะค่อนข้างที่จะหนักและสาหัสกว่าปีที่แล้วพอสมควรเหมือนกัน
ใช่ คือ คือตอนเนี้ย ไม่ ไม่ใช่ฟ้าลิขิต ฟ้ากำหนดแล้ว ตอนเนี้ยมันขึ้นอยู่
ต้องฝี
ขึ้นอยู่กับเราแล้ว ไม่ใช่ฟ้าแล้ว
คือ คือผมกำลังจะพูดถึงเรื่องการพึ่งพาคนอื่นเมื่อกี้ก็นั่งคุยกับโค้ชวอลเลย์บอลท่านหนึ่งมาก่อนที่จะเข้ามาคุยกับพี่แชมป์ การที่เราพึ่งพาทีมอื่นๆเพื่อที่จะให้เราได้ไปต่อหรือเพื่อให้เราประสบความสำเร็จนี่ แทบจะไม่เคยเกิดขึ้นเลยนะฮะโอลิมปิกสองโอลิมปิกสามรอบเนี่ยเราก็พึ่งพาคนอื่นทุกรอบตั้งแต่ สองพั สิบสอง สองพันสิบหก แล้วก็สองพัน ยี่สิบ ก็ก็ไม่เคยได้ไปเลย
ครับ
สองพันยี่สิบ เองเราก็ลุ้นรัสเซียกับ เกาหลีที่ที่เกาหลีออกนำรัสเซียไปก่อน สองต่อศูนย์ เซตในรอบคัดเลือกในรอบคัดโลกนะฮะสุดท้ายก็เป็นรัสเซียที่มาชนะเกาหลี สามสอง แล้วก็ส่งเกาหลีลงมาคัดทวีปเราก็มาแพ้เกาหลีโดยตรงนะฮะส่วนสิบสองกับสิบหก
อืม
ก็ไม่ต้องพูดถึงว่าเกิดอะไรขึ้นก็ลองไปหา รายละเอียดเก่าๆดูเอานะครับมีอีกหลายๆรายการที่ที่สุดท้ายแล้วเนี่ยการพึ่งพาคนอื่นไม่เคยเข้าทางเราเลยนะครับเราก็
อืม ๆ
วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่การพึ่งพาบัลแกเรียวันนี้บัลแกเรียช่วยเราได้แค่ นิดเดียวนะครับไม่ไม่ถือว่าช่วยเยอะนะครับช่วยเราได้ก็ยังทำให้
ช่วยนะช่วยช่วยได้เยอะนะ คือวันนี้ถ้าแบบ
ไม่ไม่เยอะ
เกาหลีได้ match win อะ
ไม่เยอะเท่าไหร่ฮะอืม
ถ้าเกาหลีได้ match win อะ
เกาหลีได้ match win ก็บีบเราบีบบีบเราเยอะกว่านี้เกาหลีได้
ก็จบเลย
match win ห้าเซตเกาหลีจะขึ้นไปมีหกคะแนน
เออ
เอ่อนะ
เออ
หกคะแนน win สองก็ก็ช่วยช่วยสมานช่วยช่วยเราไปครึ่ง
รอดรอดเลยอะ
ก็คือช่วยเราไปครึ่งทางอ่ะนะฮะวันนี้บัลแกเรียช่วยเราไปครึ่งทาง
ใช่ คือถ้าวันนี้บัลแกเรียไม่ชนะอะ จบ แต่จริง ๆ อะอยากให้เขาชนะ สามหนึ่ง เสียดายเซต
อืมใช่อ่าถ้าถ้าสามหนึ่งสถานการณ์ทุกอย่างจะเหมือนเดิมจะยังอยู่ในมือเราเหมือนเดิม
เซตเออ ใช่ ฟ้าจะยังลิขิตให้เราได้อยู่
อืม
แต่ตอนเนี้ยเราต้องลิขิตตัวเอง แล้ว ตอนเนี้ย มันไม่สามารถจะไปแบบ ไปพึ่งพาใค็รได้แล้วอะ
ก ก็ส่งพานพุ่มนะครับไปที่ Instagram นักกีฬาของวอลเลย์บอลหญิงฝรั่งเศสทุกคนนะครับไปที่ Facebook Page สมาคมวอลเลย์บอล
<chuckles> เออ
ฝรั่งเศสนะครับช่วยกันส่งกำลังใจให้พวกเขาแสดงตัวเลยว่าเราเป็นกองเชียร์ที่มาจากประเทศไทยนะครับฝาก
เออ
ประเทศไทยไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับเอ่อเรา <laughs> หอไอเฟลนี่คนไทยก็ก็ไปเยอะมากนะครับคืออย่างนี้
เออ
เอ่อแล้วมีอีกเคสหนึ่งถ้ากรณีที่ เกาหลีใต้ดันแพ้ฝรั่งเศส ศูนย์สาม หนึ่งสาม แล้วเราดัน แพ้แคนาดาในสกอร์เดียวกันเราก็ตกเหมือนกันนะครับคือตอนนี้เราบีบให้เราบีบให้เราบีบให้เรามันมันมันเราจะไม่ต้องชนะแคนาดาแล้วรอดมีทางเดียวคือให้เกาหลีใต้เขาแพ้ฝรั่งเศส
ใช่ๆๆ
ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม แล้วเราเล่นกับแคนาดาห้าเซตแต่มันก็เป็นโจทย์ที่ยากอยู่ดีนะครับตอนนี้ที่เราจะเล่นกับแคนาดาห้าเซตได้นะครับอันนี้พูดพูดกันตรงๆเลยเพราะว่า
ยาก ยาก คือ คือตอนนี้เราจินตนาการไม่ออกว่าเราจะสู้แคนาดายังไงดีกว่า พูดแบบตรง ๆอะ
อืม
ถูกเปล่า เพราะเราดูจาก สาม เกมที่อเมริกาไม่มีทรงอะ มันไม่มีทรงที่จะแบบจะสู้เลย เจอเยอรมัน เจอโดมินิกัน นี่คือลั่นแบบ โอ้โฮ ลื่นปื๊ดอะ ใช่ไหม
ครับ
ไม่มีทรงอะก็เลยแบบ
แล้วแคนาดาเองสนามนี้ก็ก็ไม่แย่นะครับได้เซตจากจีนมาเอ่อเล่นห้าเซตไปนัดนึง
อืม
นะฮะก็ยังเคยก็เรียกว่าดูมีน้ำมีนวลกว่าสาวไทย
อืมอืม
<laughs> นะฮะ
เออมันมี มีน้ำมีนวลอะ
เออ
คือ คือก็ยังแบบมีอารมณ์ที่สู้อะ เพราะว่าเรา เราดูมาสัปดาห์ที่ สาม นี่คือเป็นสัปดาห์ที่ปวดใจอะ ทั้งเกมกับเยอรมันเจอ คือเราก็คาดหวังเมื่อ เมื่อเช้านี้กับโดมินิกันว่ามันจะสู้ไง แต่มันก็ไม่ไหวอะ
อืม
เออ แต่เมื่อมาดูคาแรกเตอร์
เราคาดหวังด้วยด้วยด้วยอีกสองปีหลังสุดที่ชนะใช่ไหมเออ
เออ ใช่ ๆ แล้วก็มาดูคาแรกเตอร์ของเกาหลีเล่นน่ะ เขาก็สู้นะ เขาก็สู้ในสิ่งที่เขาพอทำได้ อย่างบอก อย่างนิกบอกเขายกโครงสร้างสู้เลย แล้วก็
อืม
แล้วก็อย่าง มันยิ่งแข่งไปเรื่อยอะ stat เขาเริ่มดีขึ้นนะ
แต่ แต่จุดที่เกาหลีดีกว่าเราชัดเจนคือลูกเสิร์ฟนะ
เออ เออ เออ
<laughs> คือยังยังเสิร์ฟเสิร์ฟป่วนคู่แข่งได้อ่ะพี่แชมป์นะฮะ
ลูกลูกเสิร์ฟดี เออ
เออยังยังยังเสิร์ฟแล้วให้ให้ทางเอ่อบัลแกเรียเขาสะดุ้งได้เยอะอ่ะอืมโดยเฉพาะเซตที่สามมาที่เขาได้เสิร์ฟ
อืม
ace ไปอยู่สองสามลูกอ่ะนะครับในช่วงกลางอ่ะนะเออก็เป็นนั่นก็เป็นนั่นก็เป็นหนึ่งจุดเปลี่ยนเหมือนกันที่ทำให้เขาอ่ะแบบอยู่ในเกมอ่ะอืมนะครับแต่ที่ต้องชมคือเขาไม่ทิ้งอ่ะมันตามศูนย์สองไปแล้วเล่นในสภาวะกดดันนี้เขายังกลับมาได้ก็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 
ครับ ก็ต้องยอม ต้องให้เขาอะ
ก็สมควรที่ทำคือเขาเขาให้เรานำมามาสิบเกมนะครับเขาเพิ่งมานำเราก่อนเล่นเกมสุดท้ายอ่ะเขานำเราแค่นัดเดียวเรานำมาสิบคือ
ใช่ ใช่ ๆ ๆ
คือเขาบอกมึงไปเถอะเราก็ไม่ไปสักทีนะฮะเราเราจริงๆกันก่อนหน้านี้ตั้งแต่ชนะอ่าฝรั่งเศสอ่ะอ่าเจ็ดนัดที่ผ่านมาเราก็ขอแค่นัดเดียวเหมือนกันมันก็ไม่ไปสักทีไงพี่แชมป์นะฮะเราก็
เออ
เราก็พลาดเกมที่เราควรได้ไปตั้งหลายเกมมาญี่ปุ่นเอยเช็กเอยบัลแกเรียถูกไหมฮะหรือว่า
บอกเลย เออ ใช่ ใช่
เป็นอะไรอ่ะอ่ะเยอรมันหรือว่าโดมินิกันอย่างเงี้ยเราก็เราก็พลาดไปเองไปทั้งหมดอ่ะนะครับ
เราก็ไม่ได้ดีพอที่จะอยู่ต่อ
อืม
ผมพูดเลยนะ เราก็ไม่ได้ดีพอในจุดนั้นน่ะมัน
อืมคือถ้าถ้าถ้าทรงนี้มันก็เดี๋ยวลุ้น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 กันหลายหลายช่วงตัวหน่อยพรุ่งนี้เช้าอ่ะก็สองคู่ก็
อะ เอาให้เห็นภาพพร้อมกัน
ก็
อ่ะ เดี๋ยวเราทวนโปรแกรมอีกรอบนึง
อืม
เราจะได้รู้ว่าตอนนี้เราต้องเชียร์ยังไงบ้าง
ครับ
ก็จะเริ่มกันตั้งแต่วันพรุ่งนี้เลย เจ็ดโมงเช้า เอ้ย
อืม
เจ็ดโมงครึ่งนะครับ
นะ
แคนาดากับสหรัฐอเมริกา คู่นี้ก่อนเลย ดูว่าผลจะจบไง
อืม
เราก็ต้องเชียร์สหรัฐแบบเต็มที่นะครับ
ก็เต็มประตูเต็มประตูเหมือนกันก็คู่นี้จริงๆผมว่าไม่น่าเป็นห่วงมากนะผมว่าด้วยมาตรฐานยังไงยังไงสหรัฐก็กินได้นะครับอืมแต่ถ้าแต่ถ้าแคนาดาเขาไปห้าเซตได้เขาก็ก็น่าจะรอดเลยเหมือนกันนะเออแต้มน่าจะน่าจะขาดเลยมั้งอืมคิดว่านะเพราะว่าตอนนี้แคนาดามีมีแปดเออมีเจ็ด
อา อืม ใช่แต้มขาดแต้มขาด อา
ได้ได้อีกสองเซตจะเป็นสิบหกสิบเซตได้สิบหกโอเคแคนาดาได้สองเซตจบเลยไม่ต้องยุ่งเลยนะสุดท้ายไม่มีผล
แต่แต่ใจผมอะจริง ๆ ผมอยากให้แคนาดารอดไปเลยนะ
อืมก็สองมุมอ่ะอืม
ถ้าแคนาดารอดไปเลยเนี่ย
นะฮะ
เกมสุดท้ายเขาก็ไม่ต้องมาเครียดไง คือที่ หนึ่งอะ ใจจริงอะผมอยากให้แคนาดารอดไปเลยกับพรุ่งนี้ แล้วให้เกาหลีแพ้ฝรั่งเศส อันนี้ที่ผมคิดนะ เพราะว่ามันจะแข่งไทม์ ไทม์ไลน์เดียวกันจบคู่แรก
คือ คืออันนี้เป็นผมผมว่าที่ที่มันยังมองว่าสหรัฐเองน่าจะน่าจะเอาตัวรอดเก็บได้เพราะว่าสหรัฐเองก็ยังทำอันดับลุ้นเข้าที่แปดที่เจ็ดอยู่พี่แชมป์นะฮะเขาเองก็คงทิ้งแมตช์นี้ไม่ได้แล้วมันเป็นเกมในบ้านของพวกเขาอ่ะนะฮะก็เลยคิดว่าสหรัฐไม่ไม่น่าพลาดแล้วช่วงหลังฟอร์มดีด้วยชนะมาสี่นัดติดแล้วนะฮะ
อือ ๆ อืม อืม อืม
อืมส่วนแคนาดาเองก็คือตอนนี้แคนาดาเกาหลีกับไทยเนี่ยมีแต่ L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  อย่างเดียวเลยไม่มี O V E เลยถูกไหมฮะ
ใช่ ใช่ๆ
มีมีแต่มีแต่
ๆ
lose อย่างเดียวเลยไม่มี love เลยนะฮะ
เออ
ก็ก็เลยคิดว่าคู่นี้ไม่ไม่ไม่น่ามีปัญหาสหรัฐน่าจะเก็บได้ สามศูนย์ สามหนึ่ง นะฮะก็จะทำให้แคนาดายังยังอยู่ตรงนี้ที่เดิมในอันดับสิบหกนะครับอืม
อืมๆ ยังต้องลุ้นหนีอยู่ อืมซึ่งอันนั้นจะเป็นจะเป็นการหนักของเรา
ครับแต่ แต่แต่ถ้าแคนาดาแคนาดาได้เล่นเข้าชนะได้แล้วเข้าสู่เซตที่ห้าได้แคนาดาก็จบเลยเหมือนกันนะครับ
ก็จบเลย ใช่ผมอยากให้จบแบบนั้น
อืมจบเลย
แล้วก็ไปลุ้นเกาหลีแพ้ฝรั่งเศส
เอองั้น งั้นให้แคนาดาเล่นห้าเซตไปเลยนะแล้วมันก็แพ้ไปนะแล้วมันก็แล้วมันก็แพ้ไปให้อเมริกามันอ่ะ
อา
บัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นหรือให้แคนาดามันชนะไปเลยว่างั้น
อ่า ยากยาก
ไม่ดี
ยากเหมือนกัน
ไม่ดีพี่แชมป์ถ้าถ้าถ้าพี่ให้แคนาดาชนะเลยแล้วเกิดเกาหลีชนะฝรั่งเศสสามศูนย์สามหนึ่งจบเลยเหมือนกัน
ทุกทุกมัน เออ ก็ ก็จบ ก็จบเลยแต่มันก็แต่มันก็คุ้มค่ากับการเสี่ยงไง
จบเลยเหมือนกัน
ก็จบเลยเหมือนกัน
ไม่ไม่คุ้มไม่คุ้มไม่คุ้มผมว่าอย่างอย่างน้อยๆให้เกมเรากับแคนาดายังมีความหมายให้เราวัดกับเขาได้โดยตรงยังดีกว่าแม้ว่าเราจะมีโอกาสเสียแค่ได้แค่ได้แค่เซตเดียวก็ตาม
อืมอืม
ไม่ดีเพราะว่าเพราะว่าเกาหลีแข่งหลังฝรั่งเศสไม่ดีหรอกครับมันต้องให้เกาหลีเขาแข่งก่อน
อืม
จริงๆอ่ะถ้าถ้าตามปฏิทินเนี่ยถ้าเกาหลีแข่งก่อนเจอกับฝรั่งเศสก่อนแล้วเป็นสหรัฐอเมริกาแข่งที่หลังลุ้นแบบนั้นได้อ่าให้ให้เกาหลีแพ้ฝรั่งเศสไปเลยแล้วให้
อืม ใช่ เออ
แคนาดาเขาชนะอเมริกาให้แคนาดาเขาจบไปเลยเพื่อที่แคนาดาจะไม่ต้องมีอะไรมากังวลใจแต่ถ้าไทม์ไลน์เป็นอย่างนี้มันเสี่ยงมากเกินไปที่พี่แชมป์พูดมาว่า
เออ
ว่าให้ให้แคนาดาชนะสหรัฐแล้วทะลึ่งเกาหลีชนะฝรั่งเศสสามศูนย์ สามหนึ่งขึ้นมาแมตช์เรากับแคนาดาไม่มีความหมายเลย
อืม ก็จริง
ไม่ได้ไม่ได้อย่างนั้นไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วพี่แชมป์อืมนะครับ
ก็จริง เออ
ไม่ได้ต้องคิดใหม่ต้องคิดใหม่ต้องคิดใหม่
นี่ เออ นี่ นี่แหละช่วงท้ายที่ต้องเชียร์ คือคือบาง
เออ
บางทีบางครั้งมัน
เออ
มันอาจจะจบไปเลย แล้วคู่ตีสามมันไร้ ไร้ความหมายไปเลยก็ได้
ใช่ใช่อ่ะแต่ถ้าเกิดสมมติแคนาดาชนะอเมริกาสาอเมริกาเท่าไหร่ก็ตามไม่ต้องชนะหรอกแคนาดาเนี่ยไปกับสหรัฐให้ได้ห้าเซต แล้วเกาหลีชนะ ฝรั่งเศสสามศูนย์ สามหนึ่งจบเหมือนกัน จบเลย
ใช่ ใช่ใช่
ยังเป็นทางการยังเป็นทางการ <laughs> จบเลย เพราะว่าถ้าเป็นอย่างนั้นขึ้นมาต่อให้เราชนะแคนาดา สามศูนย์ ก็ไม่พออยู่ดีครับไม่ทันเซตได้ไม่ทัน
เออ
อืม
โอ้โฮ เดือดมันมาก ก็ต้องลุ้นนะ ผมเชื่อว่ามัน F C ก็ลุ้นอยู่แหละ ณ วินาทีสุดท้าย คือจริง ๆ อะ ผมอยากให้เกิดสถานการณ์แบบที่เราเป็นฟ้าลิขิตมากกว่ากับสถานการณ์แบบเนี้ย เพราะไม่รู้ว่าการลง action ของเราจากนี้มันจะเกิดขึ้นยังไงเนาะ
ไม่ได้แล้ว
มาติดตาม
อืม
มาติดตาม เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไลฟ์ตั้งแต่คู่อเมริกาเลย <chuckles> ไลฟ์ตั้งแต่คู่อเมริกายาวยันฝรั่งเศสกับเกาหลีเลย
ห้าชั่วโมงหกชั่วโมงเลยเออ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 
ดูกัน อ่า เราจะไลฟ์กันยาวเพื่อเกาะติดสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิดนะครับ ใครอยากมาชมมาเชียร์ก็มาได้เลยนะครับ
ครับผม
นะ ขอบคุณคุณนิกมาก
อืม
คุณนิกมาด้วยนะพรุ่งนี้อย่าทิ้งผมนะ
ครับ
พรุ่งนี้ ห้า ชั่วโมงนะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมาคู่คู่ไอ้นี้แล้วกันนะคู่ฝรั่งเศสแล้วกันนะเออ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 คู่เกาหลีแล้วกันนะครับอืมอืมอืม
เกาหลี เออๆอ่ะ นะครับนะขอบคุณคุณนิกนะครับ ขอบคุณทุกข้อความ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ที่มาร่วมแรงร่วมใจเชียร์ด้วยกัน มองกีฬาเป็นกีฬานะครับ คุณผู้ชม ช่อง ช่องผมเป็นแบบนี้แล้ว แพ้ชนะเกิดขึ้นได้เสมอ แต่นี่แหละคือเสน่ห์
อืม
ถ้าเมื่อไหร่ที่เราใช้ชีวิตถึงจุดที่เรารู้ว่าแพ้ชนะเป็นยังไงนะ คุณสำเร็จแน่นอนนะครับ นี่คือเสน่ห์ของกีฬา มาลุ้นกันว่าสาวไทยของเราจะอยู่รอดได้หรือไม่ และถ้าชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ครับ ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับ รวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์ คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ คลิปนี้คุณนี่กับผมลาทุกท่านไปก่อน ขอบคุณสติกเกอร์ด้วยนะครับ โอ้โห ใจดีมาก ขอบคุณคุณมาร์คจุดด้วยนะครับ ส่งมา สี่สิบ บาทอันแรกบอกว่าค่ากาแฟบิ๊กแชมป์นอนอย่าง
ครับ
นอนอย่างนั้นนะครับ ไม่หลับไม่นอนแล้วเรา นอนไปแล้ว หก ชั่วโมงเมื่อเช้านี้นะครับ แล้วก็ส่งมาอีกสติกเกอร์บอกว่า
ดัง จบ
กีฬาก็เป็นกีฬานะครับมีวัน top form มีวัน drop กันธรรมดานะครับแต่เรื่องไอ้เรื่องประเด็นเรื่องอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวไปว่ากันอีกทีขอบคุณคุณมาร์คมากนะครับส่งมาสองสติ๊กเกอร์หนึ่งร้อยสี่สิบบาทเป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับเราสองคนลาทุกท่านไปก่อนเดี๋ยวมาเชียร์กันต่อแบบมันๆฝากติดตามคอนเทนต์ช่อง
ครับ
Big Champ ด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ